안녕 สวัสดีค่ะ 허니비ค่ะ ครั้งที่แล้วเราเรียนแล้วว่าสระเดี่ยวของภาษาเกาหลีใช่ไหมคะอืม เย่ ถ้าทุกคนจำไม่ได้ต้องกลับไปดูคลิปเก่านะคะ แล้วก็ครั้งนี้จะเรียนว่า สระผสม หกตัวเท่านั้นนะคะ มาดูมีอะไรบ้าง พวกนี้เป็นสระผสมที่จะเรียน แล้วก็ พวกนี้สระเดี่ยวที่เราเคยเรียนแล้ว อ๋อมันรูปร่างคล้ายๆกันใช่ไหม แต่ว่า มันมีแขนสองนะคะ ถ้าเราจะอ่านออก เราต้องรู้ว่าออกเสียงจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ พวกนี้ มัน เสียงเป็นยอยักษ์นะคะ แต่ฮอนนี่บิจะอธิบายว่าทำไมออกเสียงเป็นยอยักษ์ เพราะว่า เวลาออกเสียงเราเริ่มต้นจากสระ อีนะคะ ตัวนี้ ทุกคนจำได้ไหมคะ สระเดี่ยวสระอี อืม มาดู อันนี้คืออี แล้วก็ อันนี้อาใช่ไหมคะ อย่างเช่น อียา ยา เราเริ่มต้นเสียงอี ยา ยา มันไม่ใช่อียานะคะยายายา มันออกเสียงให้เร็วๆอ่ะตัวนี้เสียงเป็นยา ยานะคะ อืม อี อ ยอ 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 อี โอ โย โย อี อู ยูทุกคนตามฮอนนี่บี ยู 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 อี เอ เย เย อี เอ เย เย ตัวนี้กับตัวนี้ออกเสียงคล้ายๆกันใช่ไหมคะ เพราะว่า ตัวนี้คือเอ ตัวนี้ เอ ก็ออกเสียงคล้ายๆกัน แต่ว่าเราต้องเวลาเขียนเราต้องใช้เยกันนะคะ ฉันคิดว่าเวลาคนไทย ออกเสียง apple apple เอ เอ ก็เสียงคล้ายๆกันกับตัวนี้ แล้วก็เวลาคนไทยออกเสียงตัวอักษร E ของภาษาอังกฤษ ยกตัวอย่างเช่น เคมี K K ก็ออกเสียงคล้ายๆกันกับตัวนี้นะคะ เอ่อ กลุ่มนี้กับกลุ่มนี้ตำแหน่งเหมือนกันนะคะทุกคน โอเค มาดูแต่ละตัว ยา ยา ก็อยู่ด้านขวาของพยัญชนะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ไม่ใช่สระ อันนี้พยัญชนะที่เหมือนกันกับออ่างนะคะ แล้วก็ออกเสียง ยา ยา เวลาเขียน เราเขียนอย่างนี้ ยา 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 ยกตัวอย่างเช่น ยาเช ยาเช อยู่ตรงนี้ แปลว่า ผัก ยอ ยอ ตำแหน่งของตัวนี้อยู่ด้านขวา ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ยอ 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 เวลาเขียน ยอ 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 ยกตัวอย่างเช่น ยอจะ ยอจะ ยอ แปลว่าผู้หญิง ต่อไป ยู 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 ตัวนี้อยู่ด้านล่างของพยัญชนะนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ ยู ยู เวลาเขียน ยู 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 นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ยูริ ยูริ อยู่ตรงนี้ แปลว่าทำอาหาร ยูริ ต่อไป ยู ยู สระตัวนี้อยู่ด้านล่างเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ออกเสียง ยู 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 ทุกคนจำได้ไหมคะ คำนี้ R E U มาอีกแล้ว เราอ่านได้แล้ว เย ตัวนี้จะอยู่ด้านขวาของพยัญชนะนะคะ ประมาณนี้ เย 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 เวลาเขียน เย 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 แบบนี้ ยกตัวอย่างเช่น เยกิ เยกิ อยู่ตรงนี้ เรื่องเล่านะคะ เยกิ นี้ตัวนี้อยู่ด้านขวาเหมือนกัน ประมาณนี้นะคะ เย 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 อืม เวลาเขียน เย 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 อืม ยกตัวอย่างเช่น 예뻐요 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 สวย สวยค่ะ ต่อไป โอ้ หมดแล้ว วันนี้ไม่เยอะจริงๆ หกตัวเท่านั้นใช่ไหมคะ ทุกคนต้องจำนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย